เลยก็ได้ต้มก็ได้ต้มแล้วมัน
เอาไข่มดแดงถุงนึง
ร้อยห้าสิบ
รถไฟนะครับรถไฟนะครับระวังรถไฟนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพ่อบ้าน YouTube วันนี้พ่อบ้าน YouTube จะมาเดินตลาด คลองตันนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้านะเวลาหกโมง ตลาดนี้จะเป็นเลียบทางรถไฟนะครับ อยู่ตรงสถานีคลองตันนะฮะ เลียบทางรถไฟมันเป็น ตลาดนะฮะของป่านะครับของป่าเยอะมาก
เลยก็ได้ต้มแล้วมัน
ไก่ป่า
ถามได้นะคะ
เพื่อ
เออแล้วทำไมต้องเรียกไก่แก่แม่ปลาช่อนไม่อะไร ไก่แก่ แล้วทำไมต้องแม่ปลาช่อน
ผัก ถูกนะครับผักถูก
ขายถูกๆกันเลยนะจ๊ะ ขายไม่แพงเลย
กินเลยก็ได้ต้มก็ได้ต้มแล้วมันดี ลวกข้าวหนึ่งนะ ลวกครับลวกครับ
ละห้าบาทเลือกเลือกจากต้นไม้ไล่
คือกบตูน กบ ซื้อยัง น้ำไม้
ไม่นานนะอีกสามเดือนสี่เดือน
นี่เดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ยังเช้าอยู่คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เราเรียบร้อยนะครับ ไม่หั่นแล้วแบบ
เช้า อันนี้จะเป็น สองพระนะครับ พระ จะเป็นตลาดพระเล็กๆนะฮะ นู้นจะเป็นมือสองนะครับเสื้อผ้ามือสอง
ของแท้นะพี่
โคมโคม นะครับ
อันนี้ใช่ต่อใช่ไหมคะ เอาไข่มดแดงถุงนึง
ด้วยครับ
ต้นหลอ
สามารถครับ
อะไรอ่ะได้หมดพริกเพิ่ม ได้หมดเลยจ้ะสามถุงห้าสิบ นี่นกกระเต็นแจกตัวละเจ็ดสิบ
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
ตามตลาดนั่น แคบ แคบหรอกมารับอยู่ แต่ประมาณบ่ไปทั้ง อยู่ก็อยากครับ โลละหกสิบแย่ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวนี้ เอาตัวก็ใหญ่จริงๆคนเดียวเสร็จ
คือเกินน่ะเนี่ย คือเกินพันใจอะไรแค่พันเดียว
ครับโลห้าสิบบาทไว้ที่แกนหมด โอ้ยไปขาดเลย น้ำมันนี่เดี๋ยวนั้นก็เบิดละ
สิบบาทครับสิบบาทยาย้อมหอมไหมครับ
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ